ไปเรียกแม่ ไปเรียกแม่ แม่ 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 ไปหาพ่อทองดีกว่า ไปเร็ว ดู ดู <laughs> โอ้ อยากไปหาพ่อ อยากไปหาพ่อ โอ้ สวัสดีค่ะ พบกับเราในช่องพลายทองคำนะคะ เจ้า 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 พี่เหลามาแล้วลูกนี่ พี่เหลามาแล้ว เร็ว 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 หาพี่เหลาหนูนี่ นี่ พี่เหลามาแล้ว เอา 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 พี่เหลามาแล้ว หาพี่เหลาแล้ว พี่เหลามาแล้ว เออ เออ หาพี่เหลา ดู ดูเป็นอะไร โอ้ คิดถึง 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 ไม่ได้มาหานานค่ะ ไม่ได้มาหานาน ดู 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 ทำอะไร ดู ดู เอา เอา คิดถึง คิดถึง จะออกมาหาแล้ว เอา เอา คิดถึงค่ะ คิดถึง เพราะว่าไม่ได้มาหาจันเจ้าหลายวันแล้วนะคะ เป็นอาทิตย์แล้ว ว่าเราก็มัวแต่ยุ่งอยู่ เอาเร็ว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 ละ เอา นี่พี่ตัดมาแล้ว พี่ตัดมาแล้ว เอา เอา จะทำยังไง เอา มานี่ มานี่ จะปีนออกอย่างเดียวเลย อยากมาเล่นด้วยค่ะ อยากออกมาเล่นด้วย อยากหาเพื่อนเล่นแล้ว พี่ตัดเขาก็ไปแล้ว เป็นยังไงวะ คิดถึงพ่อทองคำไหม ดู ดู ทำอะไร ดู ดู เห็นพี่เหลาแล้ว เห็นพี่เหลาอยู่ในคอกแล้วจะทำยังไง นู่น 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 โอ้ เห็นพี่ตัดค่ะ เห็นพี่ตัด เห็นพี่ตัด เออ นี่ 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 มาเร็ว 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 แต่เอ๊ะ ทำไมคนหน้าม้าหายหมดวะ ฮะ ไม่เจอกันนาน คนหน้าม้าตรงนี้หายไปไหนหมด หืม นู่น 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 พี่เหลา นู่น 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 พี่เหลา นู่น หาพี่เหลา เร็ว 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 นู่น นู่น พี่เหลาไปทำอะไรนู่น นู่น เดี๋ยวลอยนะเหลา นี่ นี่ ไหน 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 อย่า เออ ได้อะไรกิน ฮะ ได้อะไรกิน กินกล้วยไหม ฮะ กินกล้วยหรือเปล่า เออ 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 มาจุบ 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 เออ เออ มาจุบเร็ว เออ เออ มา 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 กินกล้วยไหม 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 กินกล้วยหรือเปล่า โอ้ย เดี๋ยวหิวกินกล้วย หิวกินกล้วย เดี๋ยวย่าไปเอากล้วยมาให้ดีกว่า อ่ะ กินกล้วยอ่ะ วับ <laughs> เอาเข้าปากแล้วก็เคี้ยวด้วยห้ามคายออกมา ห้ามคายดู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 
ก็ฟันหนูยังไม่มีอะย่ามีอยู่หน่อยเดียว
กินแล้ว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 เคี้ยววับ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 อยู่พี่ไหม
ฟันหนูมีหน่อยเดียว กินได้แล้ว
เห็นไหมคายออกนิดเดียวเคี้ยววับวับวับอยู่
คือว่า วันนั้นพี่ป้อนไปสองลูกปอกแต่ปอกเปลือกให้เขากินตุ้ยตุ้ยเลย
อี เดี๋ยวเขาคายออกมาเห็นไหมนะเขาคายออกมาแล้วเห็นไหม
เออแล้วขายเปลือกเองย่ำย่ำแบบดูดความหวานไง
ใช่ เอาอีกบอกเอาอีก เอาอีกไหม เอาอีกเอาอีกอ่ะ
ถามว่าย่าหายไปไหนหลายวันไม่มาเล่นกับหนูเลยหนูไม่มีเพื่อนเล่นพี่ดาวก็ไม่อยู่
ไปแล้ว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 ได้ยินเสียงรถไปแล้วไปแล้วนู่นนู่นนู่นเห็นพี่เหลาด้วยเอ้า เอ้า อี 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 โอ้ อันนี้คายอันนี้คาย
ไม่เขาดูดไงดูด
ใช่โอ้ไม่ต้องมาจับไม่ต้องมาจับ
ย่าอย่ามาถ่ายหนูหนูไม่ชอบหนูไม่ชอบหนูไม่ชอบออกสื่อ หนูไม่ชอบออกสื่อ
เป็นไรเป็นไรฮะ เข้าไปเลย นี่นี่นี่ถือไปแล้ววิ่งไปแล้วไปฝากแม่แล้วไปฝากแม่แล้ว
สูงกว่าหนูแล้วอ่ะโอ้โห
นี่นี่ เนี่ย
หายไปไม่ถึงไอ้นี่ได้เจอกัน
กำลังคึกกำลังคึก
ได้เจอแค่เดือนเดียวสูงโอ้โหสูง
ใช่
พี่บอกอุ้ยจ้าทำไมสูง
หนาด้วยหนา
หนาด้วยสูงด้วยเออทีนี้แล้วก็ดาวก็ดาวเธอเจอเจ้าแล้วเนี่ย
<laughs> ดาวก็ดาวเธอใช่ไหมเจอเจ้าแล้ว ทั้งเสพทั้งซ่าใช่ไหม
จากคิวบอกมิดแกรนบอกเออมิดแกรนไม่รู้จะนุ่งชุดราตรีหรือนุ่งชุดกางเกงเด้อมิดแกรนคนเนี้ย นุ่งชุดนักมวยซะมากกว่า
<laughs> ไม่เกลนไม่เหมือนเพื่อนใช่ไหม <laughs> ดูก็ดู ดูเขาจะเก็บเอาอะไร เก็บเอาอะไรลูก หืม อยากมาเล่นกล้องอยากมาเล่นกล้อง
คิดถึงย่าบอกคิดถึงย่าบอกคิดว่าไม่มีใครเล่นกับหนูเลยมีแต่คนวิ่งหนีหนู
เดี๋ยวย่าว่างๆก่อนเดี๋ยวย่าเสร็จงานเดี๋ยววันเสาร์วันอาทิตย์ย่ามา
วันที่10 มีนาเด้องานแต่ง
ไปอีกแล้วไปอีกแล้วไปอีกแล้ว โอ้ เนี่ยอ่ะดุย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 เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วอี ไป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 หาปู่เรียกปู่มาเล่นด้วยเร็ว ดูแม่เขาดูแม่เขาไม่เอาไปหรอกไม่เอาไป เดี๋ยวจะพาพ่อทองมาหาแป้งใจเย็นๆ ดูจะไปไหนนี่เอ้า ไม่ยอมอยากจะปีนคอกออกมาอย่างเดียวเลย โอ้ ชวนแม่ออกมาชวนแม่ออกมา บอกว่าพาหนูไปหาพ่อหน่อยเอาปีนออกมา
เมื่อคืนนี้จะวิ่งตามพี่ดาไปลอยกระทงนั่งสาว เขามามองตรงเนี้ย
<laughs> ก็เขาอยากไปก็อยากไปด้วยแหละเนาะ เห็นก็ทำอะไรกัน
วันที่น้องดาวจะไปเหตุงานที่คอนบุรีเหมือนกันวิ่ง
เออ
ตรงเนี้ยพี่ดาวกำลังอาบน้ำวิ่ง
ใช่
น่าสงสาร
อะไรเลยออกมาไปชวนแม่เลยไปชวนแม่ ไปเรียกแม่ไปเรียกแม่ แม่แม่แม่ไปหาพ่อทองดีกว่าไปเร็ว ดูดูดูทำท่าเอ้ยดูหน้าตา
ไปกับย่าเลยลูกไปกับย่าไปหาพ่อ
เอ
ย่าไป้กับย่าเลยลูกนะนั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ไปหาพ่อเลย
ย เดี๋ยวให้ปู่ขี่ซาเล้งเป็นก่อนเดี๋ยวจะพาไป
จะขึ้นซาเล้งไหวปะ
<laughs> ใช่เพราะว่าปู่ขี่ซาเล้งไม่เป็นตอนนี้น่ะดูโอ้ยไม่ยอม
จะบรรทุกได้ปะ ก็ไม่ใช่ย่อย
ใช่ดูไม่ยอมไม่ยอม
ไปหาพ่อคิดถึงพ่อลูก
นู่น คิดถึงพ่อได้นั่น
พ่อรีบมาหาหนูเลย
ได้ยินเสียงปู่ไม่ได้เลย
ปู่ก็กำลังเล่นอยู่โอ้ยหลานก็วิ่งเลาะและเลาะอยู่
อยากจะไป อี อีอีอี
ปู่คุยธุระอยู่
เนาะปุ๋ยคุยธุระอยู่อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาพ่อมา เออเออ เออ เออเออ
โหแค่เอาปากงับก็โหนขึ้นจะมีที่ไหนอะ โอ้โห
ดูดูดู
ดูโหน
ดูดูท่าอะไรน่ะดู ดูท่าอะไรอย่างนี้ฮะโอ้เห็ดไปทัวเลย ดู อาจจะนอนแล้วเหรออ่ะนอนนอนทางนั้นนอน นอนนอนไม่กวนแล้วนอน นอน อ่ะนอนแล้วนอน เฮ้ยดูดูโอ้ เด็กอะไรเป็นแบบนี้ ทำท่าอ้อนทำท่าหน้าตี
หน้าซึ้งหนึ่งเขาก็เหมือนพ่อซึ้งหนึ่งเขาก็เหมือนแม่
เออ ดูเออเออ เออ เออ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย อ้อนใครอ้อนใครอ้อนปู่
โอ้อยากไปหาพ่ออยากไปหาพ่อโอ้เดี๋ยวพ่อมาหาดีกว่าไม่ต้องไป
ปู่ก็ไม่สนใจเลยตามไปแล้ว
ใช่ปู่ไม่สนใจเลย
ไม่สนใจปู่ปู่มาหาหนูหน่อยดิลูกแล้วปู่เลย
เออเออ เออเออเออโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยจักเสียหยังบานเอาจักสิไปจังไดเอาหมุนเอาโอ้ได้รอบหนึ่งพอดี โอ้ อุ้ย เออ
หน่อยก็ต้องต่อพ่อไปเนี่ย
ดูดูดูทำอะไรน่ะ
แค่นี้
โอ้ย
จะได้ผูกแล้วนะผูกก่อนวัยอันควรแล้ว
ใช่
ผูกคอก่อนวัยอันควรแน่ ไม่งั้นปีนคอกแน่
โอ้จันเจ้าเอ้ย อ่ะนอนลูกนอนนอนนอนถ้าอยากนอนอ่ะนอน นอน สุดยอดเลย เนี่ย ดูดู ดูทำได้ทุกท่าเลย ไม่ต้องให้ใครสอนใช่ไหมนี่ นู่น โอ้ อ่ะเอา อ่ะ เอา จะนอนบ่จะนอนบ่นี่ ฮะ โอ้ดูทำท่าอะไรพี่ไหมดู
มีหลายท่าไม่รู้เหมือนกันท่าไม่ซ้ำกัน เรียบร้อยเลยลูกหนูเป็นผู้หญิง หนูเป็นสุภาพสตรีนะลูก
สำหรับคลิปวิดีโอนี้เราก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราชมคลิป วิดีโอใหม่นะคะ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามมาช่องพลายทองคำด้วยนะคะ รักพี่ทองและน้องดาวเรืองน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆฝากพี่ทองและน้อง ดาวเรืองไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ